สพฐ.ชี้แจงแนวทางการจัดการเรียนการสอนในช่วง covid-19 และมาตรการช่วยเหลือบรรเทาภาระค่าใช้จ่ายนักเรียน เมื่อวันที่ 27 สิงหาคม 2564 ดร.อัมพร พีนสา เลขาธิการคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐาน ได้มอบนโยบายในการประชุมทางไกล เรื่องแนวทางการจัดการเรียนการสอนในสถานการณ์การแพร่ระบาดของ covid-19 และมาตรการช่วยเหลือบรรเทาภาระค่าใช้จ่ายนักเรียน โดยมีนายสนิทแย้มเกษรรองเลขาธิการคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐาน พร้อมด้วยดร.เทิดชาติชัยพงศ์ผู้ช่วยเลขาธิการคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐาน ได้ร่วมชี้แจงข้อราชการ การจัดสรรเงินพระราชทานของพระบาทสมเด็จพระวชิรเกล้าเจ้าอยู่หัว และการบริหารสถานการณ์การแพร่ระบาดของโรคติดเชื้อ covid-19 ของสพฐ.ทั้งนี้มีผู้เข้าร่วมประชุมชี้แจงในหัวข้อต่างๆประกอบด้วยดร.วิษณุทรัพย์สมบัติผู้อำนวยการสำนักทดสอบทางการศึกษา และดร.รัตนาแสงบัวเผื่อนผู้อำนวยการสำนักวิชาการและมาตรฐานการศึกษา ชี้แจงในหัวข้อกระบวนการจัดการเรียนการสอนและการวัดและประเมินผลดร.สุวิทย์บึงบัวทำหน้าที่รักษาการผู้เชี่ยวชาญด้านพัฒนาหลักสูตรและสื่อการเรียนรู้ด้านเทคโนโลยี ชี้แจงในหัวข้อการจัดการเรียนการสอนในสถานการณ์การแพร่ระบาดของ covid-19 นายสุรินทร์สว่างอารมณ์ผู้อำนวยการสำนักนโยบายและแผนการศึกษาขั้นพื้นฐาน และนางพัชรการเมธาอัครเกียรติผู้อำนวยการสำนักการคลังและสินทรัพย์ชี้แจงในหัวข้อมาตรการช่วยเหลือบรรเทาภาระค่าใช้จ่ายนักเรียนในการจัดการเรียนการสอนในสถานการณ์การแพร่ระบาดของ covid-19 พร้อมด้วยดร.กวินเกียรตินนทพละรองเลขาธิการคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐานได้เข้าร่วมสรุปผลการประชุมให้แก่ผู้เข้าร่วมประชุมในครั้งนี้โดยมีผู้อำนวยการสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาเข้าร่วมการประชุมจำนวนทั้งสิ้น 278 แห่ง รับชมการถ่ายทอดสดจำนวน 37,525 แห่ง รวมทั้งสิ้นจำนวน 37,803 แห่ง